อ่าฝนตกนะ ต้องรับผิดชอบนายกไม่สบายแล้วก็ ก็วันนี้เป็นการประชุม เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในการเตรียมการการประชุม APEC นะ ซึ่งก็ใกล้ เข้ามาถึงทุกทีนะครับวันนี้ก็มีการประชุมหลายอย่างด้วยกันหลายประเด็นสรุป แนวปฏิบัติที่เหมาะสมแล้วเพื่อจะได้มีการเตรียมการช่วงที่ผ่านมาก็มีการประชุมมาหลายครั้งนะทั้งในเวทีต่างประเทศด้วยในประเทศด้วย นะครับการประชุมซอมการประชุมกลุ่มต่างล่วงหน้านะเพราะฉะนั้นในการประชุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็มีอยู่หลายวาระด้วยกัน นะแล้วก็นำไปสู่ในสองวันสุดท้ายในเรื่องของการ ประชุมในระดับผู้นำนะครับแล้วก็นำไปสู่การ สรุปผลการประชุมนะจาก APEC ครั้งนี้นะครับ ก็นายกก็อยากขอความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะประชาชน ไม่ว่าจะในส่วนต่างๆภาคประชาสังคม ภาคประชาชน นะขอให้สนับสนุนการดำเนินการในเรื่องของการจัดประชุม APEC เพราะเป็นการประชุมเขตขนาดใหญ่ นะครับ แล้วทั้งหมดมีสมาชิกยี่สิบเอ็ดประเทศนะครับเพราะนั้นก็อย่าทำให้ประเทศชาติเสียหายนะ ก็มีเท่านั้นนะ มีอะไรไหม
ท่านนายกกังวลไหมคะตอนนี้เหมือนว่ากลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
ไม่ไม่ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาควรจะรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเขาตอนนี้มีมีตรงไหนเพราะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใครไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องของใครมันเป็นเรื่องของประเทศชาติบทเรียนก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้นอีกหรือ นะเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนที่ยังคิดว่าเป็นคนไทยอยู่ก็อย่าทำ มีอะไรอีกไหม
ตอนนี้หลายคนเขาแปดปีอะ
อะไรนะ
แปดปีอะค่ะที่
ก็เป็นเรื่องของศาลตอบไปแล้ว
ท่านนายกกังวลไหมคะ